เราจะเป็นแบบ one man show ไม่ได้อะไม่ไหวอย่าฝืน <laughs> เราแค่รู้สึกว่าถ้าจะต้องบริหารทำการตลาดทำบัญชีขนาดนั้น
ออกแบบเองด้วย
มันอาจจะสิ้นเปลืองทรัพยากรเวลาและเงิน เราจะทำให้ชุดของเราอะสามารถทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอะสวยที่สุดเท่าที่ชุดมันจะทำหน้าที่ของมันได้ค่ะ
ส่งไปได้ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใจค่ะ
จูนนะคะ พวกเรามาจากแบรนด์ TALLTALESSTUDIO นะคะ แบรนด์เราก็คือเป็นแบรนด์ตัดชุดเสื้อผ้าสตรีนะคะ เป็น custom made แทบจะ 100% เลย
จริงๆ ระหว่างเรียนอะเราก็ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าไว้แล้ว อันนี้จะเป็นใจตอนนั้นแบบไฟแรงอะเนาะก็ทำเสื้อผ้าแบบวัตถุดิบดี material ทุกอย่างดี พอตัดออกมาแล้วอะต้นทุนมันสูงก็ต้องขายราคาสูง แล้วคราวนี้เราสู้ราคาตลาดไม่ไหว ก็เลยแบบอ่ะก็พับไปอีกแล้วก็จบมาก็ยังลองอีกไปคุยกับเพื่อนสนิท
พ่อจ่ายมาชวนให้มาทำแบรนด์ด้วยกันนะคะ ก็เลยแบบว่าเห็นแนวทางตลาดชุดออกงานอะไรแบบเนี้ย ก็เลยโอเคตกลงทำด้วยกัน
Classy Feminine แล้วก็เป็น personal stylist ก็อยากเป็นที่รู้จักของในไทย
ใช่อยากเป็นที่รู้จัก พอมีงานออกงานออกอีเวนต์เป็นชุดราตรีผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้สาวๆเนี่ยนึกถึงแบรนด์ของเราเป็นแบรนด์แรกๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ marketing มากกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ถนัดทางเรื่องนี้เลยอะไรประมาณเนี้ย
แบบก็ลองผิดลองถูกค่ะ
ใช่
แรกๆเนาะที่ลองแบบยิง ad ละกัน
ยิง ad ใช่
ยอด follow เพิ่มแต่เราก็ยังติดอ้าวทำไม
ไม่มียอดอะไรเงี้ยใช
แล้วยังปิดการขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
ไม่ไหวอย่าฝืน <laughs> เราจะเป็นแบบ one man show ไม่ได้อะเราแค่รู้สึกว่าถ้าจะต้องบริหารทำการตลาดทำบัญชีขนาดนั้น
ออกแบบเองด้วย
มันอาจจะสิ้นเปลืองทรัพยากรเวลาและเงินก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากที่จะ speed จะทำแบบงานแบบเต็ม steam อะค่ะเราต้องหาตัวช่วย สู้หาทีมเวิร์กก็น่าจะดีกว่ามากๆ
ช่วยใช่ มันก็จะไปได้เร็วขึ้น พี่วีก็จะช่วยเรื่องแบบมุมที่เราแบบไม่เคยเห็นมาก่อน
สวยอย่างเดียวไม่ได้นะเราแบบเหมือนต้องคิดแทนเขาอะไรเงี้ยผู้หญิงคนหนึ่งต้องการอะไรมี
ขายได้ ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น
activity อะไร
พี่ๆก็จะคิดแคมเปญมาเสนอเราแล้ว
ค่ะ brainstorm ออกไอ่เดียมีการนัดเจอกันเหมือนไม่ได้แบบบีบว่าต้องทำอย่างนี้เขาก็แบบมาช่วยตามว่าแบบทำหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ
ใช ใช่ ประทับใจมากด้วยความแบบเป็นกันเองของทีมด้วย รู้สึกแบบว่าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถแบบปรึกษาพี่ๆได้ทุกคนเลยอะไรแบบเนี้ย
ค่ะแล้วก็พี่ทุกคนก็เต็มที่มากค่ะเหมือนเรากับเหมือน
เป็นแบรนด์เดียวกัน
แบรนด์ของตัวเอง <laughs> จนบางทีเราก็เอ้ยแบบเอ้ยไม่ได้เราเป็นเจ้าของแบรนด์เราต้องแบบทำเยอะกว่าเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ค่ะแพลตฟอร์มมันเยอะมากให้เราได้ลองเลือกทั้ง Facebook IG หรือว่าแบบ TikTok เดี๋ยวนี้ก็มาแรง ซึ่งเราแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องนั้นขนาดนั้น แล้วมันเร็วมาก แล้วก็เลยรู้สึกว่าเรามาถามผู้รู้เลยดีกว่า
TALLTALES ภาษาอังกฤษมันจะแปลว่านิทานเล่าขานมีประสบการณ์ตรงจากการได้เป็นเพื่อนเจ้าสาว
บอกเล่า
คิดว่าในทุกนิทานเนี่ยมันจะมีแค่พระเอกนางเอกไม่ได้ มันจะขาดตัวประกอบหลากหลาย
มันต้องมีตัวประกอบ
นางร้ายเพื่อนเจ้าสาว หรืออะไรก็ตามที่จะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์
ทำให้งานสมบูรณ์
ผู้หญิงเนาะบางทีเขาจะมีจุดบกพร่อง มีสรีระที่ไม่เหมือนกัน
ใช่
บางคนอยากพรางส่วนบน บางคนอยากพรางเอว หรืออยากพรางสะโพกอะไรเงี้ยค่ะ ทางร้านก็จะมีดีไซน์ที่จะตอบโจทย์
แล้วก็มีสไตลิสต์แนะนำ
คนกลุ่มนี้เราจะทำให้ชุดของเราอ่ะสามารถทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะสวยที่สุดเท่าที่ชุดมันจะทำหน้าที่ของมันได้ค่ะ
ส่งไปได้ใช่ ก็คือลูกค้าสนใจชุดแบบไหนก็สามารถแคปรูปที่สนใจอะค่ะส่งมาทาง LINE Official ของทางร้านได้เลยนะคะสามารถเข้ามาวัดตัวแล้วก็ลองชุดก่อนได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
มีบริการหลังการขายด้วยเนาะ
เราสามารถแก้ได้1ครั้ง
ฟรีค่ะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ